คนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ลูกครับ HAPPY BIRTHDAY ครับขอให้มีความสุขมากครับรวยๆปังๆหลังๆะครับลูกอยู่เฉยๆยิ้มยิ้มหน่อยโอเคห้ามพูดอะไรนะโอเคกูดหล่อมาก What's あ。え、で、そんないさ。あ、もうき you you be Kevin like a snitch No dust, no won't